มะนาวต้นนี้ทำไมมันออกดอกตลอดสงสัยมากเลย
โอ้สงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ คือมะนาวอยู่นี้ออกดอกตลอดเลยนะครับนี่ มีทั้งลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กนี่ ลูกเล็ก ลูกใหญ่ก็มี เพราะว่าเรา มีปุ๋ยมีอะไรแบบพิเศษปุ๋ยอินทรีย์นะส่วนมาก ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู มะนาวนะครับ ที่ให้ผลผลิต ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ไม่ พี่น้อง มันเป็นเรื่องพิสดารมากนะครับ เพราะว่าเราใช้ ตัวนี้เองนะครับ แต่คนอื่นก็พาพี่น้องมาดูก่อนนะครับ ที่พี่น้องดอก นะครับ ดูดอกมะนาวเป็นพวงเลย นี่นะครับ อันนี้กำลังให้ดอกนะครับ ดอกบานแล้วก็มี ดอกตูมก็มีนะครับ พี่น้องดู อันนี้ก็ดอกตูม แล้วก็ผลผลิตนะครับ นี่ อันนี้ผลผลิตเล็กๆนะครับ ผลผลิตใหญ่ๆ นี่นะครับ พี่น้องดูได้ต้องใช้ไม้ค้ำเลย นี่พาพี่น้องดูนะครับ กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับมะนาว ผมเลือกกินเฉพาะ ลูกสุกแล้วก็ร่วงลงมานะครับ พี่น้อง ดกมากนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะครับ ปลูกมาได้6 ปี 7 ปีแล้ว แต่มะนาวนี้ลูกดก แต่พิสดารกว่านั้นก็คือ ให้ผลผลิต ตลอดทั้งปีเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องดู นะครับ จนชาวบ้านทึ่งชาวบ้านงง นะครับ แต่สวนของชาวบ้านนี่เขาออกเป็นฤดูกาลนะครับ ดูต้นนี้ไม่ได้ แค่ต้นเดียวนะครับ แต่ก็พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่แหละครับ พี่น้องผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ผลผลิตเต็มไปหมด มีแต่ลูกมะนาว ลูกหล่นก็มีนะครับ นี่นะครับ พี่น้องดูได้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูลำต้นนะครับ นี่นะครับลำต้น ลำต้นต้นเดียว ไม่มีการแกล้งไม่มีการ ใช้เทคนิคอย่างอื่นนะครับเพื่อกระตุ้นให้มะนาวออกลูกนอกฤดูเลยนะครับผมใช้วิธีการ อินทรีย์ ใช้วิธีการแบบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวไปดูน้ำที่ผมใช้รดต้นมะนาวนะครับ นี่แหละครับน้ำที่ผมใช้รดต้นมะนาวนะครับ นี่แหละครับน้ำที่ผมใช้รดต้นมะนาว นะครับ ก็เป็นน้ำที่เอาจาก บ่อเลี้ยงปลานะครับพี่น้อง ผมก็จะเปิด น้ำนี่แหละครับใส่ในต้นมะนาวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ พอดีย้อนแสง ดกจริงๆนะครับ กินทั้งซอยเลย ครับเพราะว่าในน้ำนี้นะครับเป็น องค์ประกอบหลายอย่างอยู่นี่นะครับ ก็ได้แก่น้ำหมักชีวภาพ นะครับที่ผมเอามาใช้บำบัดน้ำไม่ให้เสียนะครับ ประการที่1ประการที่2ก็เป็น น้ำที่เกิดจาก ปุ๋ยนะครับมูลปลานะครับมูลปลา เพราะว่าผมใช้อาหาร ให้ปลานะครับ ทีนี้ปลาก็ ถ่ายเท ถ่ายลงในน้ำ เราก็เอาน้ำนี่แหละครับ ใช้รดต้นมะนาวรดพืชผัก สวยทั้งต้นนะครับให้ผลดกทั้งปีจนชาวบ้าน ทึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้แต่น้ำจากการเลี้ยงปลาตลอดนะครับในการรดต้นไม้ รดพืชผักนะครับพี่น้อง แล้วก็น่าทึ่งกว่านั้นนะครับหากว่าเราเอาน้ำนี่นะครับ ไปกรอกใส่ขวดตากแดดเอาไว้ก็จะเป็นอินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เป็นคลิปมะนาวให้ดอกให้ผล ตลอดทั้งปีนะครับผมใช้น้ำนี่แหละครับ ในการรดนะครับ นี่แหละครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ